ปลูกต้น
สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำเมนูเด็ดนะครับ วันนี้ต้มจืดซี่โครงหมูใส่หน่อไม้นะฮะ
ตายยากเลย ถ้าไปตัดต้นมันจะ
จริงๆถ้าต้มแต่ซี่โครงหมูก็อร่อยแล้วนะครับ
ตอนอยากได้ร่มนี่
แต่ว่าเนื่องจากสมาชิกเราเยอะนะฮะ
หั่นเป็น
เราก็ใช้วิธีการเสริมหน่อไม้เข้าไปนะฮะ
ลองทำหน่อย
นะครับ
หัวใหญ่ครับให้มันหน่อไม้หั่นนะ
วันนี้เราจะนำเสนอ
ใหญ่ไปหน่อย
ต้มจืด ซี่โครงหมูใส่หน่อไม้นะครับ หน่อไม้นี่สองหน่อนะฮะ สองหน่อใหญ่นะครับ ช่วงนี้หน่อไม้เยอะนะฮะ แถว ตามตลาดนี่มีจำหน่ายกันทั่วไปเลยนะครับ หลายร้านนะฮะ ก็สามารถหาซื้อได้ง่าย แต่ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่หวานก็น่าจะดีนะ ไม่ต้องต้มนานนะครับ วันนี้ต้ม ต้มนานเหมือนกันนะฮะ ก็ตั้งหม้อตั้งเตาถ่านทิ้งเลยนะฮะ ใช้เวลา เป็นชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะ ต้มทิ้งไว้นะครับ
เดี๋ยวมาเร่งเรากินโอ้โห
กว่าจะจืดนะฮะ
กินกินป่ะ
ก็ใส่
ที่เปิดก็เอากลับไปกัน
ใส่เกลือสักหน่อยนึงนะครับ พอหน่อไม้จืดเนี่ยเราก็จะเทน้ำของหน่อไม้นะครับ เดิมเนี่ยทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำใหม่แล้วก็ต้ม ต้มใหม่นะครับ ต้มใหม่แล้วก็ปรุงรสนะ ปรุงรสชาติต่างๆ ซีอิ๊วขาว ชูรสรสดีนะฮะ ตามชอบเลยนะครับ ซึ่งส่วนผสมก็ต้มจืดก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี คนอร์ต้มนะครับ ต้มจืด ใส่ขึ้นช่ายนะครับ รากผักชีนะฮะ น้ำซุปนะครับ หมูนี่ก็ อ่า เป็นซี่โครงหมูนะครับ โล โลกว่าๆนะฮะ ซื้อโลนึงก็แถมมา นิดหน่อยนะฮะ ประมาณเกือบโลครึ่งนะครับ เอามาต้ม เราต้องรอให้น้ำ น้ำเดือดนะฮะ น้ำเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะค่อย นำ ซี่โครงหมูนี่ลงไปในหม้อเลยนะฮะ อันนี้ใส่แครอทนะครับ เพิ่มสีสันซะหน่อยนะฮะ แล้วแต่ชอบนะฮะ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เราเพิ่มสีสันของหน้าตาของต้มจืดนะครับ คือถ้าเราทำรับประทานนะฮะ รับประทานเนี่ย ต้มใส่หน่อไม้นิดหน่อยแล้วก็ซี่โครงหมูก็ได้นะฮะ แต่นี่เราก็คนเยอะนะครับ สมาชิกเยอะหน่อย แล้วก็ ใส่หน่อไม้เยอะหน่อยนะฮะ จริงๆถ้าทำจำหน่ายนี่นะก็ได้เลยนะฮะ แต่ว่าพยายามให้สับหมูชิ้นเล็กๆนะครับ หรือถ้าเป็นไปได้นะ เราก็ ใส่เนื้อหมูสักหน่อยก็ได้นะครับนะฮะ อย่าง หมูชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหั่นชิ้นแล้วก็ใส่เสริมเข้าไปนะครับเวลาเราทำจำหน่ายนะครับเป็นถุงเนี่ยถุงละยี่สิบสามสิบบาทเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ดูน้อยเกินไปนะฮะ ก็มีหน่อไม้นะครับ แล้วก็มีหอมแดงนะครับหอมแดง มะเขือเทศนะฮะ ซึ่งส่วนผสมพวกนี้จะใส่ที่หลังนะฮะ ขึ้นช่ายนี่ก็ใส่ทีหลังนะครับให้มันหอมนะฮะ ถ้าใส่เลยมันก็จะก็หอมเหมือนกันแต่ว่ามันจะเละนะครับ อย่างมะเขือเทศนี่ก็จะเละนะฮะ เละแล้วก็ไม่สวยไม่น่ารับประทานนะฮะเราก็ใส่ตอนท้ายนะครับ ก็ตั้งไว้พอประมาณนะครับพอน้ำเดือดนี่เราก็จะได้เอานำหมู ซี่โครงหมูนี่ใส่ลงไปในหม้อนะฮะ ก็มันจะเสียเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าการต้มหน่อไม้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะฮะกว่าจะหน่อไม้จะจืดนะครับ ไม่เหมือนหน่อไม้ไผ่หวานนะหน่อไม้ไผ่หวานนี่ก็ แป๊บเดียวนะต้มพอสุกได้เลย นี่นะฮะใส่หมูลงไปนะครับ ต้มไปสักพักนะครับพอเดือดพออะไรเนี่ยมันจะมี น้ำคาวน้ำอะไรนะฮะออกมาเป็นสีขุ่นๆนะครับสีออกน้ำตาลเราก็ตักทิ้งไปนะครับไม่ต้องไปเสียดายนะฮะ นี่นะฮะ สุกแล้วใส่ขึ้นช่ายนะครับ หอมหัวใหญ่มะเขือเทศจบเลยฮะ นี่นะฮะ